สวัสดีค่ะ พบกับปุยฝ้ายสาวอีสานคนหนองบัวลำภูคือเก่าค่ะ มื้อนี้ปุยฝ้ายจะมาแนะนำสบู่ลดสิวค่ะ เป็นสบู่ใบปอนะคะ ใบปอออร์แกนิก ผลิตจาก ว่านหางจระเข้ที่นำเข้าจากเกาหลี 100% นะคะ ที่สีซอยลดสิวนะคะ แล้วก็ส่วนผสมนะคะก็จะมีน้ำมันมะพร้าวที่สีเฮ็ดให้หน้าชุ่มชื่นนะคะเฮ็ดให้หน้าเฮานิ่มขึ้นหยุดการลดการหยาบกร้านของใบหน้านะคะแล้วก็จะมีส่วนผสมของกลีเซอรีนนะคะเดี๋ยวจะเฮ็ดให้ สิ่งสกปรกที่ จะไปอุดตันรูขุมขนของเฮานะคะก็คือยับยั้งบ่ให้ไปอุดตันรูขุมขนนะคะตอนนี้ปุยฝ้ายใส่อยู่นะคะแล้วก็ขายอยู่ค่ะเป็นตัวที่ปุยฝ้ายแนะนำนะคะปุยฝ้าย ใส่ตัวนี้ ช่วงหลังคลอดนะคะตอนนี้ปุยฝ้ายก็คลอดน้อง ชื่อน้องมิเกลแล้วค่ะคลอดออกมาได้4 เดือนกว่า 4 เดือนกว่าๆแล้วนะคะมื้อนี้แต่งหน้าจัดเต็มมากนะคะแต่งหน้าจัดเต็มมาให้ดูนะคะทาลิป เขียนคิ้วแล้วก็ ทาหน้าแดงๆมาให้เบิ่งเนาะว่าปุยฝ้ายใส่แล้วมันเป็นจังไหนนะคะอันนี้ราคา129 บาทนะคะ2ก้อนตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ2ก้อนส่งฟรีในราคา258 บาทนะคะ ก้อน1ก้อนมี70 กรัมค่ะแต่ก่อนนี้65 กรัมนะคะเดี๋ยวนี้มี70 กรัมแล้วมาเดี๋ยวปุยฝ้ายจะ มาแนะนำให้เบิ่งนะคะแต่ก่อนปุยฝ้ายเป็นสิวนะคะเป็นสิวประจำเลยนะคะตอนนี้สิวไม่มีสักเม็ดแล้วนะคะที่ว่ามีสักเม็ดแต่ว่ามีอยู่ใต้คางนะคะหายภายในคืนเดียวค่ะ เพราะว่าเป็น ประจำเดือนนะคะ เป็นประจำเดือนวันนี้ก็เลยคือก่อนและหลังค่ะปกติปุยจะมีปัญหาเกี่ยวกับ สิวประจำเดือนอยู่ตลอดแต่ตั้งแต่มาพอสบู่ใบปอตัวนี้นะคะกับบอมีสิวอีกเลยอะค่ะแต่กับมีหลงมาเม็ดนึงแต่ก็หายภายในคืนเดียวนะคะ มา อยากให้เปิดใจให้ลองค่ะอันนี้แกะให้ดูนะคะ เนี่ย เขาจะมีซองตีฟองให้ด้วยในหนึ่งซองนะคะอันนี้ก็จะเป็นสบู่ค่ะ แกะให้ดู แกะให้เบิ่งนะคะ หอมหอมแน่นนะคะ นี่ เอาใส่ซอง ตีฟองเข้าไปนะคะ สงสัยมันปิ่นไล่
เฮียครับ
นี่เอาใส่ซอง
ไม่เร็ว
ใส่ซองตีฟองเข้าไป
ขยับมาอีก
นี่ค่ะนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะค่ะมาเริ่มเลยนะคะเบิ้ง สบู่ใบปอออร์แกนิกเนี่ยแล้วค่ะมันจะบ่เฮ็ดให้แสบตา สิล้างถึงเข้าตาแต่มันก็จะบ่แสบตามันสิเฮ็ดให้ เฮาล้างได้หลายๆรอบแล้วก็จะบ่มีอาการแสบหน้านะคะ ค่ะ เลยเปิดน้ำให้ จะล้างให้เบิ่งนะคะว่าลิปสติก ที่เป็นแบบว่า เครื่องสำอางแน่นๆเนาะมันจะออกได้บ่ ใส่เริ่มใส่มาตั้งแต่หลังคลอดนะคะ ใส่หลังคลอด ฟองเยอะมาก ฟองหลายแห้ง นี่นะคะ เป็นปัญหาไอ้ สิวตลอดนะคะปุยนี่ สิวคุณแม่หลังคลอดก็เป็นสิว แม่หลังคลอดก็เป็นสิวแล้ววันนี้ไอ้ ยังก็เหรอ ก่อนคลอด ตอนนี้ท้องอยู่ก็เป็นสิวค่ะ ตามจริงปุยเป็นสิวตั้งแต่อายุได้12 ปีแล้วค่ะ แต่ก่อนก็เป็นสิวแค่แบบ เป็นสิวสาวเนาะ พอสักพักหนึ่ง ก็ไปใส่ครีมที่มันแห้งนะคะมันก็เลยเป็นสิวสเตียรอยด์แล้วก็เป็นสิวมาตลอดเลยนะคะ บ่เคยเศร้าจ้าเทื่อแล้วก็มาพอเนี่ยนะคะ พอมาพอก็สบู่ใบปอ นี่แล้วค่ะ มาให้เบิ่ง เนี่ย หน้าปุ๋ยบ่มีสิวเลยเด้ค่ะ แต่แต่ก่อนเนาะที่แบบว่าผู้ใดเคยกลับไปเบิ่งตอนที่ปุ๋ยรีวิวสบู่กายานะคะมันก็จะเป็นสิวก่อนคลอดตอนนี้น้องอยู่แล้วก็ หลังคลอดนี่ยิ่งมีหลายนะคะเนี่ย ซ้ำอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ สบู่ใบปอออร์แกนิกนะคะออร์แกนิกอีหลีค่ะ คือตอนนี้ปุ๋ยใส่แล้วก็ขายอยู่อยากแนะนำนะคะสำหรับผู้ใดที่เป็นสิวเนาะเบิ่งหน้าปุ๋ยจากแต่ก่อน ตอนนี้ปุ๋ยเป็นคุณแม่ลูกสองแล้วนะคะ รอบสองนะ ถูให้เบิ่งโอ๊ย นี่ถูให้เบิ่งแล้วก็ให้เบิ่งเลยว่าลืมตาแล้วก็บ่แสบตานะคะเข้าตาก็บ่แสบตาค่ะ แล้วก็ เป็นสบู่ที่แบบว่า ล้างเครื่องสำอางได้หมดจดแห้งที่ปุ๋ยล้างให้เบิ่งสองครั้งเพราะว่ามันเป็นนิสัยของปุ๋ยนะคะนิสัยที่แบบว่า ปุ๋ยจะเป็นคนมักล้างหน้าอยู่สองรอบรอบแรกก็คือว่าล้างทำความสะอาดรอบสองก็คือล้างบำรุงบ่รู้มันเป็นความคิดที่แบบว่า เป็นความคิดของปุ๋ยเองอะค่ะ เสียงเด้อกับหลาน เนี่ยล้างให้เบิ่งเลย น่ะสิวไม่มีเลยนะคะแต่แต่ก่อนนี่เป็นคนเป็นสิวตลอดนะคะฝากแนะนำเลยด้วยค่ะนี่ค่ะสบู่ใบปอออร์แกนิกนะคะ สบู่ใบปอออร์แกนิกเนี่ย ก้อน70 กรัมนะคะนี่ ใส่ได้โดนแห้งอีหลีค่ะถ้าผู้ใดสนใจสั่งซื้อกะติดต่อปุ๋ยเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวปุ๋ยปักรายละเอียดลง ใน ใต้คอมเมนต์ให้นะคะค่ะจะได้ก็ฝากอุดหนุนแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะคะกดทุกอย่างเลยนะคะค่ะจังไหนมื้อนี้กะมารีวิวให้เบิ่งว่าเนี่ยค่ะ เนี่ย เต้าใบปอสีเขียวที่เป็นกระแสดังอยู่ใน TikTok นะคะ ค่ะมันดีอีหลีค่ะ สนใจสั่งซื้อกับปุ๋ยได้นะคะ มื้อนี้ไปเลยสวัสดีค่ะบ๊ายบาย